ตำรวจนราธิวาสมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีนะคะโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าจะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาฆ่าเด็กวัย 3 ขวบได้อย่างแน่นอนแม้ว่าผู้ต้องหานั้นจะยังให้การปฏิเสธค่ะ นายมยาการิยาลอตันหยงผู้ต้องหาคดีฆ่าเด็กหญิงวัย 3 ขวบถูกควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนราธิวาสหลังถูกตำรวจจับกุมได้ที่บ้านพักแล้วนำเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีระบุว่าหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยในกระเป๋ากางเกงของผู้ต้องหาที่ปนเปื้อนคราบอสุจิรวมทั้งหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องทางคดีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตันหยงระบุว่าเจ้าหน้าที่ทำงานในคดีนี้อย่างหนักเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานจนนำไปสู่การจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะแต่ว่าจากพยานหลักฐานที่มีอยู่เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าจะเอาผิดผู้ต้องหาได้ค่ะ
เอาไปฝากขังฮะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนราธิวาส
ค่ะแล้วเจอหลักฐานอะไรมัดตัวคนร้ายค่ะ
ก็อันนี้ถือว่าเป็นพยานหลักฐานทางคดีแล้วกันนะฮะก็ถือว่าหลังจากที่ว่าทาง เจ้าที่ตำรวจแล้วก็พนักงานสอบสวนและตลอดจนชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ตลอดเนี่ย ก็ได้มีการแสวงหาพยานหลักฐานต่างๆก็ตอนนี้ก็พยานหลักฐานส่วนหนึ่ง ก็มีการมัดตัวผู้ต้องหา ทำให้ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ ทำการขออนุมัติหมายจับ จากศาลจังหวัดนราธิวาสครับ
ขณะที่พ่อของเด็กที่เสียชีวิตก็บอกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการทำงานของตำรวจแล้วก็อยากให้จับกุมตัวผู้กระทำผิดที่แท้จริงมาลงโทษ สำหรับคดีดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังเด็กหญิงวัย 3 ขวบหายไปจากบ้านพักค่ะขณะที่พ่อกำลังยุ่งอยู่กับการขายข้าวเกรียบก่อนที่จะมาพบศพถูกทิ้งอยู่ในแอ่งน้ำบริเวณทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสในวันที่ 16 พฤษภาคมหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมสรรพกำลังเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเช่นกัน
ผมรู้สึกดีใจที่จับคนร้ายได้แต่ว่า ผมก็ไม่ได้บอกเจาะจงพยานหลักฐานเอง